โอเคครับทุกคนก็กลับสู่ทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมFunkyKung นะ วันนี้นะผมมาลองเล่น ผลโมจิสายดาบ อย่างผลโมจิสายดาบนะ ลองดูเฉยๆ ก็ยังไม่ตัน เพราะว่าขี้เกียจฟาร์ม โอเค ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับไป มันแข็งจริงใช่ไหม ไปดิ อุ๊ย เสีย skill เอ้าโอ้โห อุ๊ยไม่ทัน อ่ะ โอ้ย skill ไม่โหลดอะ โหลด skill เดียว no โอ้โห โอ้ยอู้แย่ 13M เอาใหม่ ใครอะ โอ้ย คือเริ่มเลยใช่ไหม ไปครับ ครับ โอ้ยโอ้ยเปิดเผาครับ ไปโดน เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรมัน เดี๋ยว What the hell ไม่ให้ครับไม่ให้ เฮ้ยกดผิด ค่ะ โอ้โห ไปอยู่ โอ๊ยอันนี้เหมือนลุมกันอยู่ปะนี่ ไม่น่าใช่อ่ะ เฮ้ยไม่ทัน เฮ้ยกดทัน What เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What เอ้ยนั่นแหละ โอ้เขาเปิดเผากันหมดแล้ว no no เขาเปิดเผากันหมด เดี๋ยวครับ เอ้า เอ้า เขาเปิดเผากันหมดผมจะไม่ได้เปิดเอาใหม่เอาใหม่ ว้าว ว้าวมาสิ ก็มาดิครับ มาดิครับ มีทันอีกโอ้ ครับเอาดิ ฮะ ทำไมต้องใช้ skill โดดอย่างงั้น skill เดียวแล้วครับอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวดี อ้าว เฮ้ยผมโดนลัดโน้ <laughs> ไหนไม่ได้ทีมเลยนะสติกเกอร์ผมติดหาเก้า สวัสดีครับ สวัสดีครับเอา เอา สวัสดีครับ ครับ อ้าวผิด skill โอ้ย โอ้ no โอ้โอ้ทัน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  เฮ้ย เออ what ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ what เอาใหม่ โดนแค่ I'm recording ครับ พูดไปเลย ใครที่เจอนะครับพูดเลย อ้าวเปิดเผา โอเคถ้าหากเปิดเผางั้นไม่สู้แล้ว โอ้ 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 เฮ้ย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 อะไรอ่ะ เฮ้ย อ่ะคอมผมก็จะเป็นแบบปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ต้องรีบกดอันนี้นะ ไม่งั้น คือมันต้องไวๆจัดๆเลย เฮ้ยโมจิ ผมแจมได้ไหม ขอแจมนะ แจมนะ แจมบีท เฮ้ยแจมจริงด้วย เฮ้ยออกไปข้างนอกกัน ลืมไปนกก็โซกีตาร์ เฮ้ย โอ้ยใช้ผิด skill เฮ้ยโห เฮ้ย อ้า โอ้ย นี่ ตอนนี้ skill มั่วและเขาเป็นอะไร เฮ้ยเอา แล้วผมไปให้เขาตีทำไม เอาไม่โดนครับไม่โดน ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ เอา โอ้ยปิงอย่าปิงครับ ปิงครับ ปิงครับ no ปิงครับ ปิงครับเฮ้ย เฮ้ย สังงั้น เฮ้ย ดีครับ ไม่โดน ไม่โดนตั้งแต่แรก เดี๋ยวเขาก็เปิดเผา ผมเชื่อว่าอย่างนั้น หากเผาเขาฟุก โอ้ เชล เฮ้ยทำไม เขาไม่ค่อยแม่นเลย เนี่ย ดูดิ เนี่ยมัน combo แบบ มัน combo แบบอิสระได้เลยอะ แล้วคอยดูนะ แล้วอีกเดี๋ยวเขาก็จะโดนมหากายกรรมมหาโลกวโสซ่าแล้วเขาก็จะพยายามที่จะลั่นใช่ไหม เอาเปิดเผาแล้วแก เปิดเผาเลยแก จะบอกนะบินหนีอ๋อไม่ เอ้าไปไหน ดูด เอาดิ เปิดเผานะถ้างั้นน่ะ เอาดิ เปิดแล้วนะปึ๊บ อ่ะ ดีครับ มาเอาดิเอาดิไป อย่างนั้น แตกครับ โอเค 13M หายเรียบร้อย ได้ไงก่อน เขาไม่ได้เล่นนานหรอเหมือนเขาล็อก skill ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ นะครับ เอาอีกป่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอา แล้วคุณจะไปสู้กับ2เนี่ยทำไมไม่ไปสู้กับ 2.5 ล่ะครับ เอาละครับเอาละครับเอาละครับไอ้ยายายา แล้วครับ อย่ากลัวผมดิ อย่ากลัวผมไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ไม่กลัวครับอย่ากลัว โอเคก็ยังมี ผมก็จะพูดที่ทำการที่กลัว กลัวเท่านั้น เอาให้ เอาใช่ไป บทเปิดก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอ ไม่รู้อะนะครับ เขา มานี่ซะมานี่ครับ มานี่ซะ บ๊ายบาย ทำไมเล่น Pirate แล้วเวลาสู้กับ 13M แล้วตายเล่น Marine แล้วทำไมชนะ แหม เฮ้ย เอาเหรอครับ เอาดิครับ เอาดิครับมาดิครับอยู่ไหนอะ โอ้ยเมาแล้วคลิปนี้ โอ้ยผมไปลุมเขาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ลุมไม่ลุม What เราไปไหนอ่ะ ให้ กลับแล้วใช่ไหมโอเคครับงั้นก็ ไม่กันเลยปิ้วอ่ะไม่ปิ้วอีก เฮ้ยหลบทันครับ คีย์บอร์ดใหม่มันจัด เอาดิ เฮ้ย เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอา โนรัน ดอนรันครับ ดอนรัน โน อ้าวเปิดเผา ใช่งั้นอะ อ้าว ใช่ไหม งั้นก็ขึ้นครับ อ้าว นกก็ยังไม่ได้ขึ้น อ้าว โอเค เออ เออเรียบร้อย 3-3แล้ว 3-3 13M เฉย แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> โอ้หายเลย เออ ตามจริง สูงผลหน่อย What โอ้ เออ ได้ไงอ่ะนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับใครชอบก็เอาไปใช้กันได้นะครับไม่ต้องใช้โซกีตาร์แล้วใช้อันนี้ นะครับก็ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในไฟคลิปหน้า